เราหมุนพร้อมกันโอเคไหม ตรงทำด้วยแล้วตรงทำด้วย
นั่นแหละพยายามเตะใต้ลูก เตะใต้ลูกเรียกจับบอลแล้ววิ่งมาดูระดับ ไปเลยไปดูระดับ นั่นแหละเตะใต้ลูก บอลมาเปิดปุ๊บจับ ให้ตรงจับยกบอลมาขึ้นจับ เนี่ยบอล ยกเบาๆยกฝ่าเท้าเยี่ยมเตะใต้ลูก เรียก นั่นแหละ ไปเลยไปเลย ยกเตะใต้ลูกใต้ลูกใต้ลูก ดูก่อน วิ่ง วิ่งเรียกเรียก ใต้ลูกนั่นแหละนั่นแหละก็ถูกต้องมองตลาดเตะใต้ลูก เยี่ยมมา โอเคลูกนั่นแหละไปเรื่อยเบาๆลูกเบาๆฟ้าเบาๆเบาๆ เบาๆ เบาๆ โดนเอาบอลมาฝั่งนี้ลูก วางไว้ฝั่งนี้วางไว้ฝั่งนี้ วางไว้ฝั่งนี้ครับวางไว้ฝั่งนี้ มาโบวางไว้ฝั่งนี้ ไม่เอาไม่เอา อย่างนี้เราแปรบอลด้วยอะไรต่อแปรบอลด้วยลูก ข้างเท้าด้าน ในต่อไปเราจะเตะหลังเท้าเบาๆจับที่ลูกหลังเท้าหลังเท้าไปถึงไหนหลังเท้า จับหลังเท้าเร็ว หลังเท้า เด็กๆยืนยืน ยืนทุกคน ฝั่งนี้ตรงไประดับลูก ไปหลังไปหลังไปให้ตรงกัน ให้ตรงกันให้ตรงกันปังดูเพื่อน ทุกคน ลุก ไปสนามเท้าขวา เท้าขวา ยกขวาขึ้นลูกเท้าขวา แถวนี้กับหลังหันหน้าหาคุณน้องเร็ว หันหน้ามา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 เคนหันหน้ามา จะได้ไปพร้อมๆกัน ถอยหลังไป3 ก้าว ถอยหลัง3 ก้าววาโลหันหน้าหาคุณน้องสแตมฟ้า หันหน้า3 ก้าว ลูกบอลวางไว้ไม่ต้องเล่นลูกบอลวางไว้ เอาลูกบอลไปวางไว้ด้านหลัง เร็วคนที่มีลูกบอลไว้ตรงนั้นแหละไว้ตรงใกล้ๆตัวนี่แหละไว้ด้านหลังลูก แล้วตัวอยู่หน้าลูกบอล ตัวยืนอยู่ข้างหน้าลูกบอล อ่ะนี่เราจะใช้หลังเท้าเดี๋ยวนี้มีการยิงประตูแข่งกันนะ ว่าใครจะยิงเข้าไม่เข้า เดี๋ยวคุณน้องมีวิธี ดูการยิงหลังเท้าต้องเรียนจับหลังเท้าตรงไหนเอ่ย จับลูกหลังเท้าตรงที่เชือกผูก หลังเท้าลูกจับ หลังเท้าหนึ่งใช้ในการยิงประตูก็ได้ แต่หลังเท้าส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่นิยมส่งเพราะว่ามันแรงนะครับส่วนใหญ่เขาจะใช้ ในการยิงประตูหรือว่าถ้าใครมีทักษะสูงแล้วสามารถใช้ในการส่งบอลก็ได้ แต่พวกเราเพิ่งเริ่มเรียนนะครับก็ค่อยเป็นค่อยไปดู คนถนัดขวายกเท้าขวาขึ้นลูกเท้าขวา ยกขวาขึ้น เท้าขวาเกณฑ์ งุ้มปลายเท้า ใครถนัดซ้ายยกเท้าซ้ายลูกมีนินจากับสแตมเท้าซ้ายลูกนะ ดู งุ้มปลายเท้าเอาปลายเท้า จิ้มพื้นไว้ จิ้มพื้นไว้ ปลายเท้าจิ้มพื้นไว้ ยกส้นเท้าขึ้นคืออะไรครับเพื่อนเขาทำอะไร ยกไว้ จิ้มไว้จิ้มไว้ ดู อันนี้เหวี่ยง การเหวี่ยง เหมือนเดิมต้องแปลบอลวิธีแปลบอล ทั้งหมดยืนตรงดูนะนี่อยู่กับที่พอพนองตบมือ วันเหวี่ยงหมุนไปเท้าลง หนึ่ง นะครับตบมือ วัน โอ้ ลองเบี่ยงลูก ลองเบี่ยงดู เอามาเอามาเอามาฟังสัญญาณ ฟังสัญญาณตบมือหนึ่งครั้งเบี่ยงเลยนะเพลงเท้าซ้ายนำหน้าเอาเท้าซ้ายมานำหน้าเท้าที่ไม่ถนัดแล้วก็เหวี่ยง นะครับย่อตัวนี้นึง เหวี่ยงตรงๆเหวี่ยงตรงๆข้างหน้านั่นแหละหมุนไปเท้าลงตลอดเตรียมเอาวิ่งอยู่นี่ วิ่ง สาม ครับ วัน งบไปเท้าลูกนี่ เวลาเตะงบไปเท้าตลอดเปิดอย่างนี้ไม่ได้บอลไปไร ข้ามคานเลย เอาใหม่เตรียมวิ่ง วิ่ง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 ฟาโล ฟาโล เรื่อง เอา ทำเอง10 ครั้งนะ พอบอก 1 2อะไรต่อสัญญาให้ กดแล้วโอ้ วิ่งก่อนนะ โอ้ ก่อน เขาตายเขาตาย